อ่ะเวลาเราจะไล่ลูป เวลาที่จะหาว่าสุดท้ายแล้ว ys เป็นฟังก์ชันกับ x s อย่างไร อย่างที่อาจารย์บอกคุณก็จะต้องหาทางเริ่ม แล้วก็ค่อยๆไล่ไปตามตำแหน่งของมันเรื่อยๆ ห้ามคิดซ้ำ ฉะนั้นโดยปกติสมมุติว่าคุณจะเริ่มที่ตำแหน่งนี้อาจารย์ชอบเริ่มที่ตำแหน่งนี้ มันควรจะเริ่มที่ตำแหน่งต้นลูปไป แล้วก็ไล่ยาวไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์บอกอาจารย์เริ่มที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้อาจารย์รู้ว่าอาจารย์มี input วิ่งเข้ามา ถูกไหมคะ มีตัวนี้วิ่งเข้ามาบวกกับตัวนี้เราได้เป็นตัวนี้ แต่อาจารย์ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้อาจารย์ควรจะเรียกมันว่าอะไรดี แล้วอาจารย์ก็ไม่รู้อาจารย์จะเรียกตัวนี้ว่าอะไรดี อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน เราก็ลองกำหนดคือเราอยากให้เป็นอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เรา อาจารย์ก็กำหนดเอาตัวนี้เป็น ซี เอส ละกัน แล้วตัวนี้เป็น อี เอส ละกัน คุณไม่อยากได้ คุณจะเขียนเป็น อี หนึ่ง อี สอง ก็ได้ คุณอยากจะกำหนดเป็นอะไรก็ได้ เพราะในเทอมในตอนสุดท้ายแล้ว เวลาคุณตอบจะต้องไม่มีตัวที่คุณกำหนด ปรากฏอยู่ ตัวที่ปรากฏอยู่จะต้องอยู่ในรูปของ output กับ input และ transfer function ที่อยู่ในนี้อยู่แล้ว นะคะอ่ะถ้าอาจารย์เขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะทำได้ทันที เราจะเห็นชัดเลยว่า อี เอส ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ อี เอส เท่ากับเท่าไหร่คะ x หนึ่ง s บวกกับ จี เอส นะคะครูก็ให้เป็นสมการที่หนึ่ง อ่ะจากนั้น เนื่องจาก ซี เอส เนี่ยอาจารย์ไม่รู้ อาจารย์บอกว่าอุ้ยอย่างนี้ ทำตรงนี้ก่อนดีไหมเนี่ย ซี เอส เราจะได้อยู่ในรูปของ วาย เอส ดีไหม ดี เพราะเราอยากได้ วาย เอส อ่ะถ้าดูตรงนี้ เป็นไงคะ ตรงนี้เนี่ยมันวิ่งมาอย่างนี้ อ่ะฉะนั้น input ของบล็อกนี้คือ วาย เอส ผ่าน transfer function มาได้ output คือ ซี เอส อย่างนี้จะเขียนได้ว่า ซี เอส มีค่าเท่ากับ G สอง S คูณอยู่กับ วาย เอส นะคะ อาจารย์บอกว่า อุ้ยอาจารย์เอาสองแทนเข้าไปในหนึ่ง อาจารย์ได้ y แล้ว ครูก็จะได้เป็น อี เอส มีค่าเท่ากับ x หนึ่ง s บวกกับ g สอง s วาย เอส เป็นสมการที่สาม สิ่งที่จะต้องทำถัดไปคือทำยังไงที่จะต้องกำจัด อี เอส ออกไปให้ได้ ใช่ไหมครูก็ทำลูปนี้ต่อไป ตรงนี้ใครคือ input อี เอส output คือ วาย เอส ซึ่งตรงนี้จะได้ว่า วาย เอส มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จี หนึ่ง เอส คูณกับ อี เอส เป็นสมการที่สี่ อ่ะ อาจารย์ก็บอกว่าแทนสามลงไปในสี่ แทนสามลงไปในสี่อ่ะ ถูกไหมก็ครูมี อี เอส อยู่เนี่ยแต่ อี เอส ตัวนี้ครูไม่รู้ว่า อี เอส คืออะไร แต่สมการที่สามบอกอาจารย์ว่า อี เอส เนี่ยสัมพันธ์กับ input กับ output ของเราอยู่ ถูกไหมคะเราก็แค่แทน สมการที่สามลงมาในสมการที่สี่อาจารย์ก็จะได้ว่า วาย เอส มีค่าเท่ากับ จี หนึ่ง เอส คูณอยู่กับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอส บวก จี สอง เอส วาย เอส ฝั่งนี้มี วาย เอส ฝั่งนี้มี วาย เอส ต้องจำมันย้ายไปอยู่ด้วยกัน นะคะ เท่ากับ วาย เอส นะย้าย วาย เอส กับ วาย เอส ไปไว้ฝั่งเดียวกันครูก็จะได้เป็นอะไร ย้ายจากบวกย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็น บวกย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็น ลบครูก็จะได้เป็น วาย เอส บวกกับ จี หนึ่ง เอส จี สอง เอส วาย เอส มีค่าเท่ากับ จี หนึ่ง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส Y กับ Y ดึงออกได้คุณก็จะเหลือหนึ่งบวก จี หนึ่ง เอส จี สอง เอส คูณ วาย เอส ค่ะ อุ๊ยลบค่ะโทษทีย้ายมาต้องเป็นลบเห็นไหมล่ะ อ่า อ้าวตอนนี้สิ่งที่คุณอยากได้คือ transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง input กับ output ถูกไหมคะ output เราคือ วาย เอส input คือ เอ็กซ์ เอส เห็นไหมไม่เหลืออะไรเหลือไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยยกเว้น transfer function เนี่ยคุณก็แค่จับย้ายข้าง อ่ะคนที่มีหนังสือคุณเปิดไปหน้าที่เป็นที่บอกเรื่องคุณสมบัติข้อนี้ค่ะหน้าเก้าสิบสาม เหมือนไหม เหมือนกับสูตรที่เขาให้เราไหมห้า positive feedback loop เห็นไหม derive ออกมาแล้วได้เลยถูกไหมคะ ถูกไหม derive ออกมาแล้วได้เหมือนเขาเลย ในทำนองเดียวกัน negative feedback loop มันจะต่างกันตรงไหนต่างกันตรงเครื่องหมาย ซี เอส ตรงนี้จะเป็นติดลบถูกไหมคะถ้าเป็น negative ดูนะ negative ปุ๊บเนี่ย คุณดูตัวที่เข้ามามันเป็นเครื่องหมายบวกกับลบ คุณแค่แก้ตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบเท่านั้นเองที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลย ใช่ไหมพอตัวนี้เป็นลบเนี่ยคุณดูตามมานี่เป็นลบนี่เป็นลบนี่เป็นลบ ย้ายข้างไปก็กลายเป็นบวกหน้าตาเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นบวกฉะนั้นพอเวลาที่เขาบอก positive loop ถ้าเป็น positive feedback loop จะมีตัวหารเกิดขึ้นตัวหารจะอยู่ในรูปหนึ่งลบ transfer function ผลคูณของ transfer function แต่ถ้าเป็น negative loop จะอยู่ในรูปหนึ่งบวก นะคะ อ่ะถึงตรงนี้มีใครสงสัยไหมคะ ไม่ไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่คุณบวกลบ block diagram นะคะแต่คุณจะต้อง ต้องทำความเข้าใจกับมันนะคะ อ่ะสงสัยขั้นตอนไหนไหมคะ สงสัยขั้นตอนไหนไหมคะ สงสัยขั้นตอนไหนไหมคะ อ่ะถ้าเกิดอาจารย์มี block diagram ถามว่า ทำไมถึงมี block diagram เพราะว่าเวลาที่บอกแล้วว่าเวลาที่ในวิชา Process Control ในในเรื่องของการควบคุมแล้วเนี่ย คุณมีหลาย unit คุณไม่ได้มีกระบวนการของคุณอย่างเดียวคุณยังมีตัววาล์วตัววาล์วควบคุมคุณจะรู้ได้ยังไงว่าระบบของคุณเนี่ยจะควบคุมแล้วจะเข้าสู่สถิจะมีเสถียรภาพไหม คุณต้องดู loop ทั้ง loop เลย loop ที่รวมไปถึงพวก control valve และตัวควบคุมฉะนั้นตัววาล์ว control valve ตัวควบคุมมันคุยกันโดยใช้ block diagram ความสัมพันธ์ของมันเกิดขึ้นจากตรงนั้น นะคะ อันนี้ก็เลยต้องวางปูให้คุณหน่อยว่าเออถ้าเป็นเดี๋ยวพอเวลาคุณไปเจอ loop ใหญ่ๆแล้วเนี่ยคุณจะได้เข้าใจว่ามันมันเป็นยังไงอ่ะสมมุติว่าอาจารย์มี block diagram หน้าตาอย่างนี้ ก็เหมือนในตัวอย่างในหนังสือค่ะ ใช่ไหมเหมือนไหม จี สาม เอส เดี๋ยวค่อยๆดูไปเดี๋ยวคุณก็จะทำได้ตอนนี้อาจจะยังงงอยู่ บวกเนาะ แล้วก็เป็นบล็อกใช่ไหมคะตรงนี้เป็น G อะไร ยังเดี๋ยวนะปุ๊บมาต้องมี ขอโทษเป็นจุดซ้ำก่อนใหญ่นิดนึงเพราะเขียนผิด บวกลบใช่ไหมคะ วิ่งไปวิ่งกลับอ่ะมี จี สี่ อยู่นี่ ใช่ไหมคะ อันนี้มี x สอง x สอง แยกไปสองทาง เนาะ ทางหนึ่งต้องไปเจอ จี สี่ ก่อน วิ่งมา นี่ก็เป็น x หนึ่ง s มองอย่างนี้มี input กี่ตัว สองตัวคือ x หนึ่ง และ x สอง มี output ตัวเดียวคือ ys บอกว่าให้หา transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ys กับ x หนึ่ง s และ transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ys กับ x สอง s จะทำยังไง นี่ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ นะคะ เครื่องหมายตัวนี้เป็นบวก เครื่องหมายตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้เป็นบวกบวก นี่เป็นบวกลบ นะคะ ขั้นตอนก็คือคุณก็ต้องทำวิ่งตรงไปข้างหน้าตามลูกศร ตามเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องหมายลูกศร เราลองทำด้านบนก่อนนะคะ ทำด้านบนก่อน ตัวนี้ ทำตัวนี้ก่อน แล้วก็มาทำตัวนี้ คราวนี้คุณมองมันไม่มี มันไม่มีตัว output ของตัวนี้เลย เราจะทำยังไง ก็ไม่เป็นไรก็เขียนเป็นตัวดัมมี่ขึ้นมา แต่ก็เขียนเป็น อี หนึ่ง S อันนี้ก็เขียนเป็น อี สอง S ตรงไหนไม่รู้ซัดมันไปหมดเลย นี่ก็เขียนเป็น อี สาม S ตัวนี้ก็เขียนเป็น อี สี่ ใช่ไหม ตรงนี้ครูก็เขียนเป็น อี ห้า ตัวนี้ครูก็เขียนเป็น อี หก ยังไง มีตรงไหนไม่รู้อีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว กำหนดจะเยอะไปหมดเลย ใช่ไหมมี E อยู่หกตัว อี หนึ่ง อี สอง อี สาม สี่ อี ห้า อี หก อ่ะ ดูตรงที่ครู วงเป็นก้อนนี้ไปก่อน ก้อนนี้ถ้าเขียนความสัมพันธ์จะได้ว่ายังไงคะ ก้อนนี้เขียนได้ว่าไง ขอโทษ ก้อนนี้เขียนได้ว่าไง อี หนึ่ง S มีค่าเท่ากับ จี หนึ่ง S คูณกับ x หนึ่ง S ก้อนข้างล่าง ได้ว่า อ่ะ e โยงไว้ e สอง s มีค่าเท่ากับ g สอง s คูณกับ x หนึ่ง s กลมๆตรงนี้ มีค่าเท่ากับ โยงมาไว้นี่นะ กลมๆตรงนี้มีค่าเท่ากับ e สาม s มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ e หนึ่ง s แล้วไงต่อ เครื่องหมายนี้เครื่องหมายลบนะคะ ลบ e สอง s ทราบ อี หนึ่ง อี สอง ไหม ที่สัมพันธ์กับ input ทราบก็ลงมาแทนเลย ฉะนั้นพบว่า อี สาม เอส มีค่าเท่ากับ จี หนึ่ง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส ลบ จี สอง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส ทำต่อ ก้อนนี้ได้ว่าไงคะ ก้อนนี้ได้ว่าไงคะ อี สี่ เอส มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จี สาม คูณ อี สาม เอส เราต้องทำไปข้างหน้า อี สี่ จะเป็นตัวที่ทำให้เราได้ y ฉะนั้นเราก็เอา อี สาม เนี่ยเข้ามาแทนในนี้ ถูกไหมคะ เพราะว่า อี สี่ เราก็จะเขียนอยู่ในรูป เอ็กซ์ หนึ่ง กับ x เขียนอยู่ในรูป เอ็กซ์ หนึ่ง ได้ อ่ะ ฉะนั้นเราก็จะพบว่า อี สี่ เอส ของเราจะมีค่าเท่ากับ จี สาม เอส คูณกับ อี สาม ก็คือ จี หนึ่ง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส ลบ จี สอง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส อ่ะ ได้ถึง อี สี่ แล้ว ทำตัวนี้ต่อ ตัวนี้ความหมายคืออะไรคะ วาย เอส มีค่าเท่ากับ ตัวนี้ความหมายคืออะไรเนี่ย ได้ออกมาเป็น วาย เอส เนี่ย ไม่เห็นเนาะ ตัวนี้หมายความว่าไง มีเข้าสองอัน เข้าสองอันนี้เอามาทำอะไรกัน บวกกันได้ออกมาเป็น วาย เอส แสดงว่า วาย เอส มีค่าเท่ากับ อี สี่ เอส บวก อี ห้า เอส ตอนนี้ อี สี่ ทราบยังว่าเป็นฟังก์ชันกับ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ G อย่างไร อี สี่ ทราบแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะ อี ห้า รู้ยัง อี ห้า ยังไม่รู้ อ่ะ มาทำก้อนข้างล่างเพื่อที่จะได้ อี ห้า ก่อน อ่ะ ดูก่อน มาทำก้อนนี้ต่อ ก้อนนี้ว่าไง ก้อนนี้ได้ว่าไงคะ อี หก อันนี้คือ อี หก อันนี้คือ จี สี่ นี่คือ เอ็กซ์ สอง อี หก เอส มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จี สี่ เอส คูณกับ เอ็กซ์ สอง เอส อ่ะ ทำต่อตรงนี้ อี ห้า เอส มีค่าเท่ากับ อี หก เอส บวกหรือลบ ลบกับอะไรคะ เอ็กซ์ สอง เอส ถูกต้อง ตอนนี้ อี ห้า เราเนี่ยมันติด อี หก อยู่ แต่เรารู้ว่า อี หก สัมพันธ์กับ เอ็กซ์ สอง อย่างไร เราก็เอา อี หก เข้าไปแทนใน อี ห้า ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า อี ห้า เอส ของเรามีค่าเท่ากับ จี สี่ เอส เอ็กซ์ สอง เอส ลบ เอ็กซ์ สอง เอส อี ห้า เราตอนนี้อยู่ในรูปเอา input และอยู่ในรูป transfer function แล้ว คุณก็เอาเข้ามาแทนในสมการนี้ของเรา ถูกไหมคะ อี สี่ ทราบแล้วมีค่าเท่ากับ จี สาม เอส จี หนึ่ง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส ลบ จี สอง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง เอส ใช่ไหมคะ ส่วน อี ห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ บวกกับ จี สี่ เอส เอ็กซ์ สอง เอส ลบ เอ็กซ์ สอง เอส อ่ะ ตัวนี้มันมีตัวร่วม ดึงออกไปเลยดีไหม ดี มันจะได้ไม่ยาว ตัวนี้มีตัวร่วม ดึงออกไปเลยจะได้เขียนสั้นๆ นะคะ เป็น วาย เอส นี่เสร็จแล้วค่ะ ถามว่า transfer function ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง วาย หนึ่ง เอส กับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอส คืออะไร คือตัวนี้ถูกไหมคะ ตัวที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output กับ input เอ็กซ์ หนึ่ง คือ จี สาม เอส จี หนึ่ง เอส ลบ จี สอง เอส แล้วตัวที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง output วาย เอส กับ input เอ็กซ์ สอง เอส คือ จี สี่ เอส ลบหนึ่ง แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายไหม?